Um, guys? Is this Freddy Fazbear? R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 .
ก็คือว่าวันนี้เนี่ยไอ้ร็อกมาบ้านผมนะคุณผู้ชม แล้วก็ผมเนี่ยมี challenge คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมผีกันเราอยู่ในเกม Shadow Awake รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกม fan-made ของ Five Nights at Freddy's นะ ถ้าใครรู้จักเกมนี้นะ แต่ผมว่าน่าจะรู้จักกันหมดนั่นแหละ ใช่ไหมมึงรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
จอดำเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นมาแล้ว
นี่ภาพสวยอยู่นะ
เออเกม demo เนี่ยตื่น
เกมคุณภาพเลย
ตื่นขึ้นมามึงได้ยินเสียงไหม
อืมได้ยินอยู่ทุกคนไปหาเล่นกันนะเกมภาพสวยมาก
เฮ้ยมันดูพยายามเนาะ
เฮ้ย
ยัง
วัดจัด
เอาเดินได้แล้วเฮ้ยกูต้องเดินเข้าไปใช่ปะ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงเดินด้วยเนาะ
ใช่เหรอ
เออดังตึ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 งอยู่
เป็นเป็น เสียงเดินใครเสียงเดินมึงเปล่า
เสียงเดินมึงอะไร
อันนี้มีเฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไร
เขาบอกว่าให้ไปเช็คที่เมนูกด อี เอส ซี โอเค B อ๋อนี่ไงนี่ไงเริ่มต้น chapter ด้วยการหา Freddy Plushie คืออะไรวะ
ไอตัวนกนั่นหรือเปล่าฟาเชีย
ไม่รู้อ่ะตอนนี้คือมันให้เราหาอะไรไม่รู้อ่ะ
เราต้องเดินให้ทั่วก่อนหรือเปล่า
ว่าน่าจะเป็นงั้นอ่ะเฮ้ยตรงนี้
ไหนกินสปาเกตตี้
เฮ้ย
ชี้แสดงว่าพวกกูไม่ได้อยู่คนเดียวแสดงว่าพวกกูไม่ได้อยู่คนเดียวนะก็มีสองจาน
เออว่ะมีกระทะด้วยกูหยิบไปเป็นป้องกันตัวได้ไหม
ได้ไหมกระทะได้ไหมลองหยิบดูดิ
กูอยากหยิบเหมือนกันนะแต่มันหยิบไม่ได้ว่ะตัวหาอะไรมาต้องบอกตีหัวสักทีเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีเหล้าด้วยเหี้ย
Thanks for tuning into this broadcast.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นยังไม่มาไอ้
We have some breaking news to share.
สัตว์ มาแล้วบอกกูมั่งมึงอะ
Five missing children have been discovered deceased, and the
เสียงเสียงเสียง
เสียงอะไร
เสียงลำโพง
individual suspected of the crimes is currently unaccounted for.
ไม่ไม่มึงลำโพงวะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
This gruesome act of homicide occurred at the
มึงปิดทำไม
Shut the fuck up อันนี้กูปิดยัง
อันนี้คือมึงปิดลำโพงหรือเปล่า
อันนี้กูปิดแล้วใช่ไหม
น่าจะ
มึงได้ยินเสียงไหมอะ
ไม่ได้ยินละ
โอเคถ้าไม่ได้ยินก็แปลว่าปิดแล้ว
แล้วมึงจะปิดทำไม
ปิดก่อนแหละ
เออ
อะไรอะไร
เดินเดินไปเดินไปเดินไป
เราต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม
มึงมึงยังไม่สำรวจด้านนู้นเลย
อ่ากูเดินไปทางนี้ก็ได้ไม่รู้เดินได้หรือเปล่าเดินเดินมาก่อนแล้วกันมันให้หาเพดดี้อะไรไม่รู้อ่ะ
กูเกาเฉย
เหี้ยมืดจังวะเฮ้ยเฮ้ยประตูปิดเองวะ
ๆมัน
อ้าว
มึงรู้จัก Silent Hill ไหม
อืมมันเอียงไม่ได้อ่ะแล้วทำไมประตูปิดเองวะ
เออทำไมกูได้ยินเออ
เฮ้ยไม่ตลกนะมันมืดมากเลยอ่ะ
เชี่ย เฮ้ยลิศเย็นแม่ประตูเปิดเองลิศวิ่ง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 
ใช่เหรอ
แล้วประตูเปิดปิดเองเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมีประตูออโต้ด้วยเหรออันนี้เราก็กลับมาทางเดิมเนี่ย
แม่มึงลองขึ้นไปด้านบนดิ
งั้นเราก็แปลว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนใช่ปะ
เออ
ว่าด้านบนนี่แหละมีอะไรแน่เลยเฮ้ยที่ห้องนี้เปิดได้ปะโอ้ห้องนี้เรายังไม่ได้เปิดมาเลยโอ้ยคอมสวยอุ้ยกูขโมยนะ
แล้วประตูปิดเองไหม
ปิดเองไม่ต้องปิดหรอกกูปิดเองขโมยได้ไหมเอ้ยมันเขียนว่าอะไรอะไรอะไร
ไหนมันมันเขียนว่าอะไร
ให้โทรหาจอนพรุ่งนี้เวลาสองบ่ายสองสามสามห้าแปดสี่สองหนึ่งเก้าสองมึงโทรไปดิโอเคตอนนี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเออขึ้นไปเลย
เอาจริงเหรอ โอ้ยสภาพนี้แม่งน่าโดนมากเลยจริงอะกูว่าตรงนี้แหละ
แสงนาฬิกาเราเปิดประตูดิ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เชี่ยทางตรงนี้
แต่กูฟังด้วยนะไอ้เหี้ย
ทางตรงนี้โอเคไม่มีอะไรอุ้ยต้นมะพร้าวเหี้ย
โอ้ยมืดเนอะตรงนู้นมืดนะมืดไหม
มืดมืดมืดโอ้โหโอ้
ไปดิไปเลย
เหี้ย หันหลังไปไปใช่ไหม
เออไปเลย
เข้ามาตรงนี้ไหมโอ้โหเก้าอี้แม่งรอเราอยู่แล้วอะ
ไปเลย
เอาไงอะ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยกูระแวงหลังวะ
เอาปิดประตูดิ
โอเคโอเคกูปิดก็ได้กูปิดก็ได้กูปิดก็ได้มันปิดไม่ได้เหี้ย
ไอ้เนี่ยเดินไม่ได้ทางนั้นเลยวะ
แม่งเอ้ยกูต้องไปทางนู้นวิ่งได้ไหม
มึงเขาให้มึงหาเว้ย
วิ่งได้แปลว่าต้องไปทางนู้นนั่นแหละตรงไปอะ
เออ
กูเช็คก่อนด้านซ้ายมีอะไรไหมไม่มีแม่งทำให้พวกกูคิดไปเองอะเนี่ย
พวกกูเจอเกมผีมาเยอะ
อืมเราเก่งแล้วอะเราชนะเกมผี Roblox
เสียงอะไรวะ
เอาเอาดีโอ้
น่าจะมาจากห้องนี้แหละ
โอ้เหมือนเป็นห้องเด็กว่ะ
เสียงนาฬิกา
เฮ้ยอันนี้มัน Five Nights at Freddy's ภาคสี่ไอ้เหี้ยเป็นแบบนี้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
เออจำได้ปะ
จำได้ได้ที่มันมีหมีปะไม่ใช่หมีแหละไอ้
เออที่ที่แบบเด็กมาใจเนี่ย
ไอ้กุญแจเมื่อกี้มึงจิบกุญแจเองอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ดูเลย
เฮ้ย <laughs> กูเก็บโม่กูหยิบมั่วๆมันคืออะไรไม่รู้
เออมึงเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิกุญแจที่ต้องให้ไปเปิดเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อ ไอห้องห้องนั้นไหมไอห้องที่ล็อกเออแม่แม่งพวกกูแบบสองสมองรวมกันกลายเป็นฉลาดจิ้มทีตัวเหี้ยอะไรมาแล้วมั้ยอย่าเดินดักหน้ากูมานะไอสัตว์
อ่า เชี่ย มึงกูได้ยินเสียงอะไรด้วยวะ
เสียงอะไรวะเฮ้ย
ไปเลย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 นั่นไงเฟรดดี้งั้นเฟรดดี้งั้น
โอ้โห อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะเฮ้ยใช่
เชี่ย
เฮ้ยอะไรเราผ่าน chapter หนึ่งแล้วเนาะไอ้เหี้ย
มันว่าอะไร chapter หนึ่งผ่านแล้ว
เออ
นั่นก็มึงก็กดเอ่อ อี เอส ซี ละ
ยังไม่จบหาไฟฉายไฟฉายอยู่ด้านล่างหรือเปล่าวะ
เออลองไปดูดิ
โทรไปได้ไหมโอเค
แล้วอยู่เดินก่อนดิ
ปึ๊บทำไม
เดินใหม่ดิ
อ่ะ
ใครมันเดินอยู่วะไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมอ่ะมันมันมันเป็นยังไงอ่ะ
พอมึงหยุดเดินแล้วถึงมันยังมีรอยยังมีแบบยังมีเสียงเดินอยู่
ชิบหายแล้วไอ้ตัวอะไรมันอยู่ในบ้านเราวะเนี่ย
มึงลองเปิดเลย
โอ้เอ้ยนั่นนั่นนั่นไฟฉายไฟฉายไฟฉายเหี้ยแล้วอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงส่องอะไรวะ
นั่นไงไฟฉาย พ่อมึงเย็ดแม่กูตกใจ
มึงมึงปิดอะไรมึงอะตอนนี้นายเจอไฟฉายแล้ว
ไม่ไฟฉายไปอยู่ในห้องน้ำวะ
ไม่รู้ว่ะอย่าบอกว่ามีแบบไฟฉายแบตเตอรี่หมดอะไรงี้ด้วยนะ Find in the paper drawing เอาไปหากระดาษ ดาววาดรูปว่านายอยู่ห้องนั้นแน่เลยอะ
เออไอ้ใครเปิดใครเคาะประตู
ดูอะไร ฮะฮะเปิดไม่ได้ ชิบหายแล้ว
นั่นแหละมันบอกไง
เฮ้ยนี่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 ทำอะไรเนี่ยอ๋อให้ใส่ ใส่หลอดไฟอ่ะ อ่านี่ไง
easy
เออนั่นนั่นกระดาษนะ นั่นนั่นนั่นที่มันบอกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ You are not safe มึงไม่ปลอดภัยในความมืดโอ้ shit เราต้อง ไปโอเคเราต้องหาไอ้กระดาษแบบเมื่อกี้เพิ่มเติมแล้วก็ถ้าเรายิ่งอยู่ในที่มืด ไอ้ เหี้ยมึง มึงเห็นอะไรไหม
เวียนมืออะไรวะ
กูก็
เชี่ยตัวโคตรใหญ่เลยสัตว์
โอ้ shit
นี่ระวังนะไอ้เหี้ยไม่มีหัวด้วยนุ๊ก
เฮ้ยกูว่ามันมีอ่ะแต่มันหลบอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่มึงหนีเลยไอ้เหี้ย
มันวิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่กูต้องมาหนีตัวนั้นเหรอ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เหี้ยเนี่ย
ยังอยู่ โอ้ ไอ้
มาหน่อย
หมาก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูเดินไปเดี๋ยวกูจะตายไหมเนี่ย อุ๊ฟ
มึงลองเก็บดูดิมึงลองเก็บดูดิ
ไฟคาเมราหากล้อง อย่านะมึงอย่าพุ่งมานะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ตรงฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่มันอยู่อีกห้องหนึ่ง
เออแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้แล้ววะไอ้เหี้ยมันจะโผล่มาด้านหลังกูไหมเฮ้ยมันไม่มีแล้วว่ะ เฮ้ย
แล้วมันแล้วมันก็ไปโผล่ตรงนู้นเชื่อกูนี่
อย่าบอก กูว่า เราต้องขึ้นไปด้านบน
อืม
ตัวเหี้ย <laughs> อย่างสูงเลยโอเคน่าจะปลอดภัยนะตรงเนี้ยกูให้ตัวเหี้ยนั่นแม่งมา แม่งมาแดกเราแน่เลยอะ Nothing here ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ กล้องมันจะอยู่ในห้องน้ำเหรอวะ
ไม่ใช่อยู่ให้น้ำเลย
แม่งอาจจะแผลงๆนะไอ้เหี้ยแม่งเอามาวางไว้ห้องนั้นมึงว่าไงวะห้องเหี้ยเนี่ย
ว่ามันอยู่ด้านนี้แน่เลยอืมค่อยๆกูว่าแล้วไอ้สัตว์อ้อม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 
เอาไงอะ มันอ้อมได้เออไม่แน่เราอาจจะต้องไปตรงนั้นก็ได้นะมันแค่มายืนแบบโง่ๆอะ
แล้วกูฟังเสียงไงไอ้เหี้ย
ไปทางดูเลย มึงมึงจ้องมันไว้ โอ้ shit
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยเออ
โอ้
พ่อมึง
กูว่ามันต้องมีแน่เลยในนี้นะกูว่ามันต้องมีกล้องอะ เอาไงอะ
เดินเข้าไปดิ
เอาจริงเหรอ
จะได้ตัดตัดจบเลยไอ้เหี้ย ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ยไม่ต้องเดินพ่อมึงกูก็หยอกเล่นเฉยๆ
กูเอาจริงไง แล้วมันว้ามาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะกูว่ากล้องแม่งน่าจะอยู่ในเนี้ยโอ้โอ้มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้โอเคมันติดหัวใช่ปะตัวมันสูงเกิน
มึงคิดว่ามันเดินอ้อมไม่ได้
มันโง่มันคือคุณ
แล้วกูบอกแล้วมันแล้วก็มึงลองมึงลองดูตรงนู้น แล้วมันจะเอ้ยมันวับไอ้เหี้ยวับ ไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
กล้อง
เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วอยู่ในห้องน้ำขนาด มึงยังบอกเลยว่ากล้องอะไรอยู่ในห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูเดินอยู่ตั้งนาน
กูบอกไฟฉายอยู่ในห้องน้ำได้เลย
มันบอกว่าให้กด Q เพื่อแบบสวมใส่อุปกรณ์ แล้วกดคลิกขวาค้าง เพื่อใช้ flashlight อ๋อ เพื่อทำให้แบบว่าไอ้โซนที่มืดอ่ะ
อืม
มันสว่างแล้วก็ทำให้เหี้ยจะไล่ตัวเหี้ยนี้ไปได้ ลองดูนะ
ถ่ายดิถ่ายเลย
มึงมานี่มา อ่า โผล่ด้านหลังกูเหี้ยเดี๋ยว
โอ้เสียงเฮ็ดแม่
ทำไมว่าเป็นยังไงวะ ไฟล์ ต้องหาไอ้นั่นมาอีกแล้ว ไอ้กระดาษอะเออนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
พูดปุ๊บกูก็เจอปั๊บเลย
นี่พวกกูจะได้ออกจากบ้านนี้ยัง
ไม่รู้อ่ะ อะไรนี่มึงให้กูทำอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ objective มันไม่มีอ่ะ
กระดาษ
เออ
ลองหยิบกระดาษนี้
เวชเชฟ เหมือนแม่งให้ไปสำรวจอะไรไม่รู้โดยที่เราต้องใช้ไอ้เนี้ยไอ้กล้องเนี่ยแล้วก็กด
Follow my voice.
โฟกัสอะ follow my voice
เออตรงนี้แหละ เออตรงนี้แหละได้ยินเสียง
เสียงอะไรอ่ะ
Fuck!
โอ
No! Not the dark.
้ โอ้
Please, please.
อยู่ในที่มืดเยอะเกินไปแล้ว
No!
เยอะเยอะ
กดดิกด
โอ้
มึงถือไฟฉายกันเลย
นี่กูถืออยู่
เอ้ยมึงถือ
ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่โอเค ยากเหมือนกันแน่ๆไอ้เกมนี้เนี่ย
มันสั่นเมื่อกี้ถูกแล้ว ลิศเมื่อกี้ถูกแล้ว
มันเป็นเสียงเสียงยังไงอะ
มันเสียงผู้หญิงหัวเราะเมื่อกี้มึงเข้างั้นถูกแล้วมึงไม่ควรออกมาเมื่อกี้ สวยตรงนี้แหละชัตเตอร์ยาวๆเลย กดชัตเตอร์ยาวๆเลย กดอีก
มันเป็นยังไงอ่ะ
กดอีกกดอีกกดอีก
เหี้ยแล้ว
No! Not the dark.
ค่าอันนี้อยู่ในความมืดเยอะเกินไปอีก
No!
อืม
ตรงเดินตรงไป โอ้ยใหญ่ขนลุกกูเลยกู
เอ้า
ว้าว
โอ้ ต้องเล่นใหม่อ่ะ เอาไงเราจะพอก่อนไหม
พอก่อน
กูว่ากูเหนื่อยแล้วอ่ะ
ชั่วโมงกว่าไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยเลย